สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องอีสานบ้านหนองผึ้งครับพาพี่น้องมาเบิ่งบุญขึ้นสามค่ำเดือนสามครับของพี่น้องชาวบ้านหนองผึ้งครับ เป็นบุญที่เสนปู่ตานะครับเป็นบุญที่เขาเรียกว่า มือเบิกฟ้านะครับเป็นมือเบิกฟ้าปีแรกนะครับของปีที่จะลงนาลงไห้นะครับแล้วก็มาเซ็นปู่ตาบ้านหนองผึ้งครับ จากช่องอีสานบ้านหนองผึ้งครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ บ้านที่เฮ็ดเป็นหลังปูนครับเป็น เรือนหอนะครับของปู่ตาครับตอนนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านกำลังเซ็นอยู่ครับ เป็นบุญ ขึ้นสามค่ำ เดือนสามนะครับของประเพณี ชาวอีสานบ้านเฮาครับนับถือว่าเป็นร้อยๆปีครับ เป็นวันเบิกฟ้าก่อนที่นายไห้ครับ ส่วนมากในการเซ็นก็จะเป็นไข่นะครับเป็นไข่เพราะว่าเดือนสามนี่ ความเชื่อบอกว่าปูนี่จะกินไข่ครับ บัดเดือนหกนะครับจะเป็นโตคือเป็นไก่เดือนหกนี่จะเป็นบุญบั้งไฟนะครับของภาคอีสานครับ เป็นบริจาค อ่าเป็นเงินนะครับให้ครับกับพ่อจำ นะพ่อจำก็คือผู้ที่ เพิ่นเป็น ครูบาอาจารย์ในการเซ็น ของ ปู่ตานะครับ เป็นศาลปู่ตาบ้านเฮาครับเขาเรียกว่าพ่อจำครับ นะครับ มาบูบูชาครับบูชาดอกไม้ครับ สาธุ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สารีนาง เทวนางสการเรนะ สาธุ สาธุ พาชมบรรยากาศรอบๆครับนี่ เดือนสามนี่ปูแล้วกินไข่ เออเดือนหกกินโตวันนู่นนะ บุญบั้งไฟค่อยกินโต เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่ากลัวนะ กลัวได้แต่อย่ากัด กัดคืนนะนี่ ใส่เลขวะ เออธรรมดาได้ไหมครับดิ
คนคนมาหาบนหายโศกให้มัน
จุดทั้งปุ่นกับจุดทั้งพี่กับจุดเอา เออมันมันมีหลายเลขเนาะ เลขลาวเนี่ยเลขไทยเนี่ยเนาะเลขหยังหลายเลขเนาะออกตั้งแต่บุรุษแล้ว อ่ะนะครับพี่น้องกันแล้วแล้ว นี่ครับ
เวียเอิญไปบิกจา
จ้าอ่า อ่ะสามหาเลยพี่น้องเอ้ยสามหาทั้งพุ่นทั้งพี่ยังจุดอยู่ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับมาเต็มครับ เออ เออ บ่
นับบอลแพ้ก็นับบอลแพ้นับทุกคนละเนาะ
อืม เออนับ
ก่อนรูปสิก่อนรูปเลย เออแล้วแต่น่ะดู
งาม
ศูนย์เลขศูนย์ศูนย์แม่ศูนย์เลขศูนย์ศูนย์ เออศูนย์ซื่อ ศูนย์ซื่อๆน่ะ
ไปตัวไหนสี่สี่สอง โอ้
ยังก็ได้จังบาท
โอ้ได้หลายตัวนี่ ปอด เงินถวายได้สี่สี่สองครับพี่น้อง ได้สี่สี่สองบ่ โอ้ได้หลายจ้ะ สาธุสาธุ ในบุญประเพณีนะครับขึ้นสามค่ำเดือนสาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็ตรงกับ วันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ เป็นบุญที่พี่น้องชาวบ้านหนองผึ้งนะครับแล้วก็หลายๆสถานที่ครับ เป็นการบูชาวันเบิกฟ้าครับปู่ตาผู้ดูแลหมู่บ้านหนองผึ้งนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่น้องชาวบ้านหนองผึ้งสู่คนด้วยครับเด้ออนุโมทนาบุญนำครับเพราะว่า เป็นประเพณีที่ลูกหลานนะครับนับถือกันมานะครับถือว่าเป็นร้อยๆปีก็ว่าได้นะครับแล้วก็ สิขอนำเสนอนะครับเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างหรือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับเพื่อให้ลูกให้หลานของเฮาได้สืบต่อกันไปนะครับอย่าได้ถิ่มอย่าได้ปะเพราะนี่คือประเพณีนะครับ เป็นของลูกหลานในอนาคตนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับ เอฟ ซี ทุกคนของช่อง อีสานบ้านหนองผึ้งนำเด้อครับเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็เอาบุญนำกันนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ก็ขอให้ได้ข้าวหลายๆนะครับคือจังมื้อนี้ขึ้นสามค่ำเดือนสามนะครับนะ นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกคนนำนะครับเด้อทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็ทั้งพี่น้องฝั่งสปป.ลาวพี่น้องฝั่ง เอ อี ซี แล้วก็ต่างประเทศนำครับนี่คือประเพณีของอีสานบ้านเฮานะครับที่ นับถือกันมาแล้วก็ปฏิบัติกันมานะครับถือว่าทุกๆปีขึ้นสามค่ำเดือนสามครับ แล้วพ้อกันใหม่ครับในบุญเขาจีเดือนสามนะครับ บุญพระเวทเดือนสี่แล้วก็เดือนหกนะครับก็จะเป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะครับก็จะมาพ้อคลิปกันใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สิเดินทางไปที่นะครับ ปราสาทอำเภอปรางกูนะครับจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นวันประเพณีที่ยิ่งใหญ่ในอำเภอปรางกูนะครับจังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่สี่เผ่าไทยด้วยกันนะครับจัดขึ้นมามื้อนี้เป็นมื้อ ที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิป นะครับให้ทุกท่านมาเบิ่งนะครับว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณที่ติดตามชมช่องอีสานบ้านหนองผึ้งนะครับขอบคุณครับ